สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตที่ดินซอยเทศบาล สิบสาม นะคะ ซอยแม่บุญสืบนะคะ คลอง สิบ กม.แปด หนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะนี่ เขากำลังเคลียร์ริ่งปรับพื้นที่นะคะ โซนนี้ก็จะติดคลองแอนนะคะ และบริเวณนี้นะคะ นี่ด้านหน้าเนี่ยที่เราเห็นธงเหลืองๆเนี่ย ก็มีการแบ่งขายนะคะ เราแบ่งเป็นแปลงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ โซนนี้ก็จะมีแปลงว่างอยู่ สาม แปลงนะคะ แปลงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ เห็นไหม ก็มีการปรับพื้นที่นะคะ ด้านท้ายแปลงเราก็จะขุดบ่อนะคะ แล้วก็โซนด้านหน้าเนี่ยก็ เนี่ย ก็สไตล์นี้เลย ก็จะปรับพื้นที่นะคะ โซนด้านหน้าเนี่ยถ้าท่านใด ต้องการนะคะ ก็เราก็ปรับพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยเพื่อปลูกบ้าน ท้ายแปลงเนี่ยเราก็ขุดบ่อไว้เลี้ยงปลาทำสวนเกษตรผสมผสานนะคะ นี่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ เลี้ยงอะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ ด้านหน้าก็ติดถนนคอนกรีตด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปอัปเดตด้านล่างค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศการเข้าเคลลิ่งนะคะ ที่ดินซอยเทศบาล สิบสาม นะคะ คลอง สิบ กม.แปด หนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ อยู่ซอยแม่บุญสืบนั่นเองค่ะ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ โซนด้านนู้นก็จะติดคลองแอนนะคะ ส่วนโซนด้านนี้นะคะ เราจะแบ่งขายเป็นแปลงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ท้ายแปลงเนี่ยก็ขุดบ่อนะคะ สำรองน้ำไว้เพื่อการเกษตรนะคะ ทำเป็นสไตล์บ้านสวนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานี่ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ ทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็ปรับถมไว้สร้างบ้านนะคะ ท้ายแปลงเนี่ยก็เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เอ่อ เลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ นี่เป็นแหล่งอาหารในครัวเรือนสร้างรายได้ได้นะคะ หรือจะปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เป็นแหล่งอาหารในครอบครัวก็เหมาะอย่างยิ่งเลยนะคะ บรรยากาศ เขากำลังปรับถมนะคะ เราก็พามาอัปเดตนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ย ตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตภาพบรรยากาศการพัฒนาพื้นที่ที่ดินคลองสิบกมแปดนะคะ ซอยเทศบาล สิบสาม ซอยแม่บุญสืบนะคะ คลองสิบหนองเสือปทุมธานีค่ะ นี่เลย ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศการปรับโฉมที่ดินนะคะ ซอยเทศบาล สิบสาม ค่ะ โซนนี้เราแบ่งขายนะคะ แปลงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ นี่เหมาะมากเลยนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านริมน้ำนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยด้านหน้าเนี่ยก็ถนนคอนกรีต มีไฟฟ้าน้ำประปา นี่ สวยนะคะ มีสามแปลงเท่านั้นนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้เป็นเจ้าของที่ดินสามแปลงล่าสุดนี้นะคะ แปลงละหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาเท่านั้นเองนะ ทำสวนเกษตรผสมผสาน เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะคะ เลี้ยงไก่ ปลูกผักสวนครัวนะคะ สร้างแหล่งอาหารในครัวเรือนได้เลยนะคะ ใกล้เคียงนี่ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ นะคะ ให้เราให้ดูบรรยากาศล่าสุดนะคะ ของที่ดินซอยเทศบาล สิบสาม นะคะ นี่อัปเดตบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บางท่านนะคะ ก็ปลูกมะพร้าว ปลูกกล้วยนะคะ ถ้าบางท่านไม่มีเวลาดูแลนะคะ ก็ปลูกพืชที่ทนแล้งทิ้งไว้นะคะ นี่ หลังทำสัญญานะคะ ก็เข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้ทันทีนะคะ ทำสวนเกษตรผสมผสานนะคะ บางท่านนะคะ ก็สร้างรายได้นะคะ นำรายได้ตรงนี้มาผ่อนที่ดินได้เลยนะคะ น้ำนะคะ เป็นหัวใจสำคัญของการทำเกษตรนะคะ ที่ดินซอยเทศบาล สิบสาม เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ นี่ ที่ไหนไม่มีน้ำนะคะ ซอยเทศบาล สิบสาม มีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ น้ำเพื่อการเกษตรนะคะ นี่ โอ้ ดอกตะแบก ดอกอินทนิลสีม่วงสวยมากค่ะ เราให้ชมบรรยากาศล่าสุดนะคะ โซนนี้ก็จะแบ่งเป็นแปลงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ นี่ แล้วแปลงด้านหน้านี้แปลง สองร้อย ตารางวานี่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ ก็เข้ามาปรับพื้นที่จะสร้างบ้านสวนแล้วนะคะ วิวดีเลยนะคะ ติดกับบ่อบัวนะคะ บัวสีชมพูสวยงามมากนะคะ นี่ ท่านใดสนใจนะคะ ที่ดินซอยเทศบาล สิบสาม นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ